การแนะนำในการปฏิบัต <Pop ify Est expand> ิกรรมฐานโดยเฉพาะวังวิ tit, drilling, ่งวันนี้ถือว่าเป็นการแนะนำในวดับต้นสุดเพราะว่าเกณฑ์การสอนในครั้งแรกต้นๆจริงๆเราสอนกันแบบมาคือสอนทั้งแบบสุขบุตรโสโกเตวิโชสระพิโช ป่าตีสามทาปรตเป็นอันว่าเราสอนกันมาวังกัดมีการกำหนดเนการปฏิบัติของรรดานักปฏิบัติทลายก็ย่อมจะเป็นของลำบากอยู่มากไม่ว่าเป็นการยากแต่การเลียเร่ง้นการเรืยเรื่องการปฏิบัติจริงๆ ก็เป็นการหนักใจเพราะว่าบางท่านก็นไม่ทราบว่าเอาจุดไหนกันแน่มีการสองคราวนี้ก็ด้เริ่มต้นในส่วนขขงสุขาวิปัสสโกถ้าส่วนขขงสุขาวิปัสสโกผ่านไปแล้วก็ยังสอาใม่ขั้นเตวิโชชละพิโยปาติสามิทัพปะโต ทั้งนี้เพื่อพลังหลายเ,เรื่องสายการปฏิบัติเอาตามชอบเรแต่ใน,นบบระดับแรกทุกท่านก็ควรจะทราบอารมณ์ของจิตในการที่จะเข้าสู่ความเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์พลังบัตไปในสายของสุขภูมิปสโกสียก่อนเนื่อาสายสุขภูมิปสโกนี้เป็นสายพื้นฐานทั้งการของระดับจิตที่อยู่ละ ส่วนโตริโชชละพิญโยปฏิสันมุทัปโตนั้นเป็นการปฏิบัติเนื่องโดยกิลิาสมาธิจริงจะถือว่าไม่ใช่หลักฐานใหวในการปฏิบัติพราสาย่องการบรรลุจริงๆว่ามมัวรมจิตเสมอกันนั่งก็คือมัวรมจิตในขั้งสุขอุบะเกิโกตามที่กล่าวมาแล้วในตอนหขัม ว่าเวลานี้มีพระหน่มบวชเมื่ออายุครบแล้วก็สามารถเข้าสมาบัติได้ถึงเจ็ดวันวย่างนี้ท่านเรียกว่ามีโรธาสมาบัติแปาว่าเป็นการบังเอิญที่ท่านไดเข้าถึงฌานโลกี <c oughs> แล้วก็สามารถอดข้าวอดน้ำบ้ถึงเจ็ดวันอันนี้ก็เป็นการนอกหลือตรรมราถ้าตามตรรราจริงๆคนที่จะเข้าสมาบัติด้ถึงเจ็ดวันหรือสิบห้าวันโดยไม่เสะต้องกับอาหารการบริโภคอย่างไรเลยแล้วก็อยู่ได้เป็นปกติตามแบบปฏิบัติที่ท่านกล่าวกันมา ก็มาด้วยว่าท่านผู้นั้นจะต้องเป็นพระขั้นปริสัมมิทายานและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งปริสัมมิทายานนี้จะเข้าถึงได้ก็ต่อเมื่อท่านผู้นั้นเข้าถึงพระอนาคามีคือต้องตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไปจึงย่างาหเข้านิโรธาประมาบัติ หรือเป็นปริสัมมิทายานได้เพราะว่าสําหรับพระองค์นี้ที่มีอายุพรรษาเพียงสี่พรรษาเมื่อเข้าสมาบ,บัติได้ถึงเจ็ดวันผมจะไม่พยากรณ์ว่าท่านเป็นพระปริสัมมิทายานเพราะว่าไม่ขช่วิสัยที่จะพยากรณ์ได้ที่พูดไปแลว้วที่พูดตามตำรับหรือตำราราที่เราสั่งสอนกันมา ต,ต้องาว่าเวลาด้สมปสังสมปันนายกังฆ่ากับท่านท่านมีอายุพรรษาเพียงสี่พรรษาจัดว่าเป็นพระเด็ก <c oughs> แล้วก็มีปฏิปัาาถูกต้องตามแบบฉบับทั้งหมดศึกษากับครูบาอาจารย์พอมีความเข้าใจอยู่ในวัดกะหาทางฝึกฝนในด้านการสงัด เวลามีภาระกิจมาก็ทําทุกอย่างตามหน้าที่ของพระูนวัดพระในพระสงฆ์พระพุทธศาสนาเมื่อยามว่างก็หาจุดสงบไปทีป่ปฏิบัติสมณธรรมก็เรียกกันว่าได้ทั้งคันธุระและวิปัสนาธุระท่านนักปฏิบัตบิแบบนี้ทําตนถูกต้องเพราะว่าการปฏิบัติถ้าไม่มุ่งการเคลื่อนไหว เวลาสายกำลังจติตตจเฉพาะไปนั่งสงบสงัดไปที่เดียวก็ตอบกันได้เลยว่าเอาดีได้ยากถั้งนี้เพราะว่าไม่มีการสัมผัสกับอารมณ์ภายนอกจิตใจยังไม่แน่แน่พอเวลาที่อยู่ในที่สงัดอาจจะคิดว่าเด่นอาจจะคิดว่าดีแต่พอมากระทบกับท่านอารมณ์ภายนอกเขา้าที่ไม่พอไม่พอใจ อารมณ์จิตก็วันไหวง่ายทั้งนี้พระจะเทียบกับนักมวยหรือนักครบนักมวยฝึกมวยซ้อมมวยยังไม่ทันขึ้นชกบนเวทีนักครบเมื่อฝึกวิชาวุธไมด,ดีมีความคล่องแคล่วก็คิดว่าตัวเปนเอกในโลกมันยังใช้ไม่ได้ดีไม่ดีไม่ถูกผู้จันายนการมีการฝึกอาวุธ อันดับปลายจะเชี่ยวชาวในการรบเชี้ยวชาวในการขึ้นเวทีก็จะแพ้เขาได้ง่ายเพราะว่าลีลาของตัวไม่มีการสัมผัสจริงข้อนี้มีปรมมาชัน้นใดนักปฏิบัติเ่ศบะลฐานก็เชินเดียวกันไม่ใช่ว่าจะวันนั่งก้มหน้าก้มตาอยู่แต่ในที่สงัดแห่งเดียวจะไม่เคลื่อนไหวไรเสียเลย แม้ก่อนจะนองตนว่าเป็นคนดีอันนี้ยังใช้เราไม่ได้เลยดีจริงๆต้องมีการสัมผัสทุกอย่างได้จิตทรงอยู่กระทบกทั่งกับการงานกระทบกระทั่งกับความเหนื่อยยากกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่พอใจแต่เราทรงจิตวางเฉยไว้ได้โดยถือเบขาเป็นสําคัญอดกลั้นอยู่ในกําลังจิตไม่แสดงการออกมาคมจิตไว้อยู่ เพราะว่าดีเพียงเท่นี้องค์สมเด็จพระบรมครูก็ต้องกล่าวว่ายัางไม่พ้นนรกเพราะว่าพอล,ลมออกกลั้นประเดี๋ยวมันก็พังถ้ารมจะดีจริงๆมันต้องไม่ออกกลั้นต้องปล่อยกันไปเลยเ่อการที่ยปล่อยไปเลยนี่ก็ต้องอาศัยการสัมผัสเป็นสําคัญคือทุกเคเล้าอยู่กับรมที่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง กับความเมหน็ดเหนื่อยกับความหนาวความร้อนความอดไม่ความว่าความไม่สมบูรณ์ในอาหารต้องสัมผัสทุกอย่างแบบนี้แล้วก็จิตทรงตัวเมื่อจิตทรงตัวได้โดยที่นอาการไม่ต้องอดใจอารมใจเป็นไปตามปกติถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาการสัมผัสกับอาการเป็นทุกทางกายไม่มีความหวั่นไหวของจิต การสัมผัสกวาจาที่ไม่เป็นที่ถูกใจไม่มีอเรามันไว้ในวาจานั้นอย่างนี้จึงจะเริ่มใช้ได้ท่านหลายจะลืมว่าผมใช้คำว่าเพิ่งจะเริ่มใช้ได้ไม่ใช่ว่าใช้ดีเมื่อการที่จะปฏิบัติอย่างนี้ได้เราก็ถูอกันสายเดียวพอ นั่นก็คืออารมณ์ไม่พฟกัสค่ะคำว่าอารมณ์ไม่โงกัานี่ไม่ใช่ว่าจะใช่อารมณ์ปักอยู่เฉพาะในชนันแน่ๆตลอดไปนี่เรียกว่าลืมหูลืมตาไม่ได้นั่งหลับตาทรงตัว,ตวแนมแน่นสนิทอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันอาการอย่างนี้ไม่ใช่อาการของบุคคลผู้ทรงความดีนั่นยังเป็นอารมณ์ขมจิตอยู่ ที่เรียกว่าวิคัมพนะปะหารไม่ใช่สมุชเทปะปะหารวิคัมพนะปะหารแปลว่ากดใจเข้าไว้ความจริงมันไม่พอใจแปลว่าไม่ทําการเคลื่อนไหวทำไปอารมณ์สงบแต่ความจริงจิตไม่สงบความดิ้นรนของจิตในความไม่พอใจยังมีอยู่แต่ปลว่าข่มใจไว้โดยเฉพาะ ถ้าเผลว่อ,อะไรกำลังใจประเภทนี้ก็พังมานั้นมีใจดีจริงๆมันก็ต้องปล่อยใจกันได้เลยแบบสบ,สบายๆคนพูดดีหรือคนพูดชั่วเราไม่สนใจไม่มีความหมายสำหรับเราเราถืออย่างเดียวเอกคตารมเล้วเมคารมสมสามารถตัดอรมณ ที่มาเข้ามาก็เพราะเป็นความไม่พอใจเสียได้ด้วยจิตสงัดจากกิเลสก็หมดเรื่องกันนี่ต้องพูดเพียงเท่านี้นะนักปฏิบัติอันดับดีเขาเข้าใจแต่ถ้าว่าท่านนักปฏิบัติที่สักจะว่าเป็นการปฏิบัติทำตามเขาสักจะว่าทำอันนี้ไม่เข้าใจ ทำไมจึงว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าสาน,นักของเราเนี่ยเรียนกันเร้งมดัดขึ้นตนแล้วก็จบจบแล้วก็ขึ้นตนใหม่สําหรับตําราของเราก็มีครบเสียงสําหรับฟังก็มีครบแต่ใครทําอย่างนี้ได้บ้างอารมณ์ที่รวงละเมอยอย่งกิเลสโลภะความโลภราค,าคาะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงซึ่งเป็นรากฐานใหญ่ของกิเลส เราสามารถจะระงับได้แล้วหรือยังถ้ายังก็มาพิจารณาดูตัวเราว่าเราปฏิบัติมาแล้วกี่ปีแพระสงวนมีภาษาพยางเขาสี่แต่มากทรงความดีฉเฉลิดได้ท่านมีอะไรบ้างมีมือกี่มือมีเท้ากี่เท้ามีปากมีจม,มกูกมีหูมีตาเท่าไหร่ ทำไมจริงทําได้ในปฏิปทาของท่านก็เหมือนกับปฏิปทาของทุกท่านที่เข้าถึงงทรมนั่นคือรับฟังเพียงแค่เล็กน้อยแล้วก็ฝึกให้ได้ตามระดับนี้อันดับแรกที่เราจะฝึกเราก็ควรมาจับกันตัวสาคัญคืออารมณ์พุ่งสร้างของจิตแล้วแก้อารมณ์พุ่งตัวเดียวก็เป็นพระอรหันต์ได้ ที่แก้กันไปแก้กันมาก็แก้ตัวฟุ้งตัวเดียวอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตการแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านนี่ไม่ใช่อารมณ์ปักอย่างเดียวเป็นอารมณ์คิดก็มีแต่สําหรับวันนี้จะขอบเบื้องต้นมาใช้ตามที่ตำหนับตำราทั้งหลายท่านสอนบอกว่าจงใช้กาหนดลมให้ใจเขา้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเขา้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ว่าใ,ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่เพียงเท่านี้ถ้าเราสามารถทําได้แล้วก็สามารถจะชนะอารมณ์ฟ้ง่านได้มันเป็นของไม่ยากสำหรับบุคคลที่เอาจริงหรยกว่าบุคคลที่เอาจริงและบุคคลที่เอาดีเนี่ยก็สามารถ เา้นั่งสามารถจะชนะอารมณ์ได้แต่ถ้าว่าท่านอลารยกำลังใจของใครที่ไหนจะมีความเข้มแข็งอย่างนี้บ้างถ้าจะว่าไม่มีเขาก็มีกันเยอะแล้วถ้าจะว่ามีจะทั่วไปมันก็มีไม่ได้ท่านี้เพราะอะไรเพราะคนที่มีใจจริงหายากสักเตวว่าจะพูดว่าปฏิบัติ สักแต่ว่าจะมีความรู้สึกว่าตัวดีอย่างนี้หาง่ายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่านี่ผมพูดตรงไปตรงมาเพราะต้องการคนดีจริงๆต้องการมากๆปฏิบัติที่เข้าถึงความดีจริงๆไม่ใช่สักต่ว่าครูรูรธูสโกปฏิบัติเพื่อไปจบชาวบ้านหาลาบหาผลหาคนเคารพรับถือ นักปฏิบัติแบบนี้ไม่ต้องการนี่การกําหนดรู้เราไม่ใจเขาออกเป็นของไม่ต้องลงทนุนเราจะนั่งอยู่ก็ดีเราจะยืนอยู่ก็ดีเราจะเดินอยู่ก็ดีเราจะนอนอยู่ก็ดีเราทํากันได้ทุกเวลาแล้วก็ใช้เวลาสั้นๆเอาชนะจริงๆ ตักสองสามนาทีบังคับไว้แล้วบังคับอารมณ์ใจว่าสิบคู่นี้เราจะไม่ยอมให้จิตเนตไปเรื่องอื่นถ้าว่าเอนมันมีอารมณ์แทรกเข้ามาจริงๆเราตั้งต้นมันสมัยแค่หนึเข็มแค่สิบรอบ้องเราไม่ใจเรียกว่าเรียกว่าสิบคู่ถ้าดีดไม่ได้จะไปดีตรงไหนกันต้องทำความรู้สึกไว้เสมอว่านั่นเราเลวเต็มที เพียงแค่อารมณ์เพีงเท่านี้ระยะเวลาเพียงเท่านี้เราทรงอยู่ไม่ได้นี่เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะสามารถอาชนะความพุ่งสร้างของจิตได้นี่วิธีที่สองท่านาจารย์ทลายท่านแนะนำให้ใช้คำภาวนาเพราะคำภาวนานี่เป็นเครื่องผูกใจส่วนใหญ่ ในระยะแรกท่านจะให้ภาวน,นาว่าพุทโธทั้งนี้เพราะว่าคำว่าพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างหนึงน่งในอย่างหนึ่งเป็นคำภาวน,นาที่ง่ายสั้นและสบายเพราะว่าคำว่าพุทโธเป็นถ้อ่คคำง่ายสัน้น เวลาให้ใจเข้านนกวัาพุทธเวลาให้ใจออกในกว่าโทถ้าทรงอารมณ์อย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นถ้าคิดอย่างอื่นก็ใช้ไม่ได้กายควบคู่ลมให้ใจกับคำว่าพุทธโธเป็นของง่ายแล้วก็แวดการสะดวกนั่งอยู่รู้ลมให้ใจเข้าเนกว่าพุทธ รู้มหายใจออกนักว่าโท่รู้เฉยๆไม่ใช่บังคับอารมณ์ให้หนักให้เบาให้ยาวให้สัน้นไม่ใช่บังคับลมให้ใจเป็นแต่เพียงว่ารู้อยู่เท่านั้นเอาแค่รู้ใหม่ๆการแชนาบานุสติกรรมฐานจะมีสภาพไวมือคล้ายกระบุงครอบเท่าไหร่ยังไน,น มันมีความอึดอัดเพราะเราไม่เคยบังคับมันมาบังคับมันเข้าแต่ความจริงการเข้าไปบังคับแบบนั้นมันไม่ถูกจะต้องไม่บังคับอารมณ์หรือไม่บังคับลมให้ใจกขออกว่าหนักหรือเบายาวหรือสัน้นปล่อยลมให้ใจตามปกติเพียงแค่เอาสติสัมปชัญญะมาควบคุมเท่านั้น พรางว่าการควบคุมแบบนี้ก็เป็นของยากเพราะเราเป็นคนไร้สติสมัชินยะมานาน่อวันลมหม่ใจเข้าาใจออกที่เราให้ใจเข้าาใจออกมาตั้งแต่กเกิดแสดงว่ากี่วันครั้งละที่เราจะรู้ว่าเราให้ใจเข้าและใจออกบางทีรับนับเป็นเวลาแลมปีเราไม่เคยคิดที่ลมหาใจเข้าาใจออกเลย ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะขาดสติสามัญญะสติคือนึกว่าเราจะให้ใจเข้าหรือใจออกสามัญญะรู้ตัวว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือให้ใจออกต่อมาเราก็มาเพิ่มคำว่าพุทโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาใ,ใจออกนึกว่าโธอย่างนี้เพียงเท่านี้เราต้องชนะให้ได้ นีจะจะใช้เวลาไหนบ้าง <c oughs> ก็ขอตต่ว่าใช้ได้ทุกเวลาเวลานั่งอยู่นั่งแบบไหนสบายก็นั่งแบบนั้นไม่จำจะต้องไปนั่งขัดสมาธิตั้งกายให้ตรงอันนี้ไม่ไม่จำเป็นเรื่องการตั้งกายให้ตรงมันต้องตรงพอสมควรถ้าตรงมันอารมณ์สบาย ถ้านั่งขับสมาที่ไม่ไหวอยากจะนั่งพับเพียบจะจะนอนเองกายอยากจะนั่งเก้าอี้อยากจะนั่งห้อยขา,ยายก็เชิญตามสบายคอยมีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราฝึกที่จิตเราไม่ได้ฝึกที่กายเรื่องทางกายอย่าทรมานเกินไปอย่าไรจะมันจะไร้ผลนี่ถ้าเวลาเดินเขาเรียกว่าจงกรมอันนี้เป็นของดีมาก เพ้วยการทรงอารมณ์ด้วยการเดินหนี่เป็นการเคลื่อนไหวทางกายนี่ครับว่าเราเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปในห้องของท่านนใช้ได้สบายหน้าห้องก็ได้แต่เราต้องระวังถ้าใครเขาจะมาเห็นเราเข้าเราต้องเลิกหน้าห้องถ้าไปทําให้เขาเห็นมันจะกลายเป็นอดพระพุทธเจ้าทรงปรับเป็นโทษเทวว่าเป็นปกิเลสอยู่มาก จงระมัดระวังข้อนี้ไว้ให้มากเวลาเดินไปถ้าจจย้อนถามมาว่าเดินน้ะทำยังไงก็ท่านเดินเอาง่ายง่ายหายใจเข้าก้าวเท่าไหนหายใจออกก้าวเท่าไหนก็ว่าไปหรือว่าเวลาเดินไปเราจะภาวนาก้าวไปพุดก้าวไปโถอย่างนี้ก็ได้ถ้าต้องการภาวนาถ้าไม่ต้องการภาวนาก็ให้รู้นี่ก้าวเท่าซ้ายนี่ก้าวเท่าขวา เดินไปเดินมาอยู่ในห้องของท่านเป็นการจองกรมเท่านั้นพอแล้วเวลาเดินบิดาบาช้า,ชาไปบิาบาตนับตั้งแต่เริ่มออกบิดาบาจนั้งกลับตั้งมันโน้มไปใิทานนี้ว่าเราจะทรงอารมณ์แบบนี้ตลอดเวลาถึงไปและกลับจะไม่ยอมถอมนอะารมณ์เลยนี่เป็นกิจที่ทาที่ดีที่สุดเป็นการปฏิบัติในแบบฉบับท,ที่ดีที่สุด เพราะว่าเป็นการทรงอารมณ์ได้เป็นปกติไม่ช้าความชินเกิดขึ้นอาการทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติหมดเขาก็หยัดเท้าจะออกวินาบาะสะตสไต์เขามันเลยเพราะว่าเขามันบรในใจเสร็จเวลานั่งว่างนิดจิตจะจับอารมณ์ตามที่ต้องการคือเราไม่ใจเขาออกแล้วำมาพุโทโ ในสำหรับคำภาวนานี่ก็ขอบอกว่าขอแนะนำแบบว่าไม่จำกัดนะใครจะภาวนาว่าอย่างไงนะไม่ไม่ห่วงไม,ไม,ไม่ห้ามเพราะคำภาวนามีนโยบายอยู่อย่างเดียวคือจูงจิตให้เข้าถึงสมาธิ่านท่านจะภาวนาว่าอย่างไงก็ได้ให้เป็นไปตามอัธยาศัยแต่อย่าล,ลืมว่าทั้งนั่งก็ดีทั้งนอนก็ดีทั้งยืนก็ดีทั้งเดินก็ดี ทำกิจกรารงานอยู่ก็ดีจะลืมลมให้ใจเขาออกด้วยพุโทโธถ้าควบกันไม่ได้ลมให้ใจไม่สามารถจะควบได้ก็ใช้คำว่าพุทโธเฉยๆในใจแม้จะคุยกับเพื่อนต้ามีจังหวะว่างนิดหนึ่งเราก็ดึงอารมณ์เข้ามาจับคำว่าพุโทโธไว้เป็นปกติใหม่ๆก็ยังมีอาการฝืนย่อมบ้างเป็นของธรรมดาาอาการชินแปรกขึ้นมาวันทั้งวัน คืนทั้งคืนที่ขณะที่เราเตื่นอยู่อารมณ์เช่นนี้จะจับอยู่เป็นปกติไม่มีอะไรอะไรเคลื่อนไหวจากวินา,าะออกจากปัดไปจนกว่าจะกลับคำว่าพุธทธะรลูลงในใจเขาออกจะก,ก้องอยู่ในใจตลอดเวลาถึงเวลา,าก็ขากระทั่งกับเสียงที่เราไม่พึงปรารถนาเป็นเสียงระคายชืนใจในใจก่อน ในเวลานี้จิตใจเราเข้าถึงองค์สมเด็จพระจินวรอารมณ์ก็สงบ,บสงัดเสียงดีก็สงัดเสียงเลวก็สงัดเสียงที่ถูกใจก็สงัดเสียงที่ไม่ถูกใจก็สงัดความเหนื่อยเมื่อยล้าการร้อนกันหนาจับไม่สามารถจะทําใจเพื่าโยกโครงได้าี่ถามว่าวิธีแบบนี้ทํากี่วันจริงจะได้ผมขอตอบเลยว่าสิบห้าวัน เป็นอย่างเร็วที่สุดมีเราพูดกันจริงจงจังเอาน,นักปฏิบัติที่ดีถ้รารมอย่างนี้ทรงตัวความวุ่นวายของท่านผู้นั้นจะไม่มีเลยในหมู่คณะจะไม่มีการท่านลงตัวว่าท่านดีกว่าเขาท่านเร็วกว่าเขาท่านเสมอเขา,า,เขาจะไม่มีเพราะจะเป็นคนระมัดระวังอยู่ในคำภาวนาและลมหายใจเขาออกล้วจะเอาอะไรไปอดเขา นี่รู้ไว้ด้วยว่าแค่คาําว่าพุทโธและลมหายใจเขาออกสามารถทรงได้ยิ่งสานสีสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็สมควรแล้วก็าขอ,อยุติปแต่เพียงเท่านี้นี่ขอท่านนักปฏิบัติทั้งหลายจงปฏิบัติตามอททียาสสยที่ท่านจะลงทำจะนั่งหรือจะนอนหรือจะเดินหรือจะเดินจะยืนหรือเดินก็ได้สําหรับการแนะนาแบบนี้เวลากําหนดเวลาเลิกไฟมีให้เป็นไปตามอททยาสส่ของท่าน อาณาสนบุนี้ก็ขอ,อยุติคำแนะนำวัตฑิตบุญนี้หวังว่าท่นานอะไรคงจะพากันรักษากำลังใจตามแบบเชื่อมัรนภาษาวกคง,งสมเร็จพระสมรัสมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างดีอ่ะไม่ปล่อยให้รมความชั่วเท่าที่เคยปฏิบัติมาแล้วนี้เป็นเจ้าหัวใจต่อไปต่อด้นี้ไปขอทุกท่านก็ตั้งใจส่งรมณ์ตามมัติญาสัยคึามสามารถสงถสติสัเป็ัญญะควบคุมกำลังใจคำภาวนาไว้ให้ได้ ตามที่ท่านต้องการสวด